ท่ามกลางผืนป่าอันเงียบสงบของซานซิลเวเนีย ประเทศโรมาเนียมีสถานที่ลึกลับซ่อนอยู่ผู้คนขนานนามว่าป่าฮอยาบาเซีย จุดเด่นที่สุดของป่าแห่งนี้คือพื้นที่โล่งรูปวงกลม กลางป่าที่ไม่มีต้นไม้เติบโตเลย แม้บริเวณรอบๆจะเขียวชอุ่มก็ตามพื้นที่ประหลาดนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องเล่าชวนขนลุก และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมานานหลายสิบปี ผู้คนที่เข้าไปในป่ามักจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดปกติ เช่นปวดหัวรู้สึกคลื่นไส้ หรือรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองโดยสิ่งที่มองไม่เห็น บางรายถึงกับหายตัวไปชั่วคราวและกลับออกมาโดยจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักเทคนิคถ่ายภาพชาวโรมาเนียได้บันทึกภาพวัตถุบินลึกลับเหนือป่า ซึ่งกลายเป็นหลักฐานที่ผู้คนใช้ยืนยันว่าป่าแห่งนี้อาจเป็นประตูมิติหรือจุดเชื่อมต่อกับโลกอื่น ไม่ว่าจะเป็นมิติขนานหรือการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก ป่าฮอยาบาเซียจึงไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดาแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลี้ลับที่ยังรอการค้นพบแล้วคุณหลักกล้าเดินเข้าไปในวงกลมนั้นไหม